สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กในคลิปเฉลยแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษหน้า 8 และหน้า 9 นะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะมาดูเฉลยกันหรือยังคะ พร้อมแล้วมาดูเฉลยหน้า 8 กันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ PAN pan กระทะ เด็กๆ ระบายสีภาพกระทะไหมเอ่ย ถ้าระบายสีภาพกระทะถูกต้องนะคะ ต่อมามาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ VAN van รถตู้ เด็กๆ ระบายสีภาพรถตู้นะคะ ต่อมามาดูคำศัพท์คำที่สามนะคะ CAN can กระป๋อง เด็กๆ ระบายสีภาพกระป๋องนะคะ เด็กๆทำถูกไหมคะ ถ้าทำถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อมามาดูเฉลยแบบฝึกหน้าที่ 9 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์ตามภาพที่กำหนดให้ มาดูภาพที่ 1 ค่ะ MAN man คนผู้ชาย เด็กๆวงกลมคำศัพท์ได้เลยค่ะ ถูกต้องไหมคะ ต่อมามาดูภาพที่ 2 CAN can กระป๋อง ถูกต้องไหมคะ มาดูภาพที่ 3 VAN van รถตู้ ถูกต้องไหมคะ ต่อมามาดูภาพที่ 4 FAN fan พัดลม เด็กๆทำถูกต้องไหมคะ แบบฝึกหัดทั้งสองหน้า ถ้าถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วพบกับคุณครูติ๊กใหม่นะคะ ในคลิปเฉลยแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ